ตรงนี้มันมันมีกระเทาะ เช่าคุยภาษาเหนือเลย <laughs> เพราะว่าพี่เขาเป็นภาษาคนเหนือเหมือนกันสวัสดีครับผมแพ็คสาราพระเครื่องนะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้มาเช่าพระกับพี่ชายท่านหนึ่งนะครับ ที่จังหวัดแพร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรกลับบ้านบ้างนะครับแล้วจะได้จบกันที่ราคาเท่าไหร่นะครับ ไปดูกันครับ
อ๋อ
นี่ครับ
เนี่ยบ่เป็นหยังครับ
ทั้งหมดมีประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าได้เสียอะไรบ้างครับ ตรงนี้มันมันมีกระเทาะ เช่าคุยภาษาเหนือเลย <laughs> เพราะว่าพี่เขาเป็นภาษาคนเหนือเหมือนกัน มันมีกระเทาะปีหันครับ
ครับ
ตรงนี้นะ
ครับ
เก๋คู่เลย คู่นี้ ไม่แท้ครับ พี่แกซื้อวัดใจมามั้งแกงเราจะซื้อมา
หมดแปลงครับ สองสามร้อยครับ
อ๋อสองร้อยโอเค โอเค อันนี้แยกไว้อันนี้อันนี้แยกไว้เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ว่ากัน กีบบัวพวกนี้ดูติดมาก <laughs> น่า น่าจะมีซ่อมตรงเนี้ย คิดว่านะครับครับ
อ๋อ
อันนี้แยกก่อนแต่มันแท้ละ แท้นี่แต่แท้ละแยกไปก่อน ต้องฟังราคาอีกทีก่อนเอาเหรียญก่อน อืม
ถือว่า ฝากให้น้องแพ็คไปปล่อยไป ให้น้องเอากำไรให้น้องแพ็คไป
อืม อืม ถ้าผ้าซ่อมมันจะราคาหายไปหลาย ครับ อันนี้ขอสัก เจ็ดพัน
หมื่นหนึ่งได้ครับ อันนี้
โอ้ห้าหมื่นถ้าถ้ามันซ่อมห้าหมื่นมันซ่อมได้อยู่ครับมันไม่ซ่อม
อืม
เวลาไปขายก็ต้องบอกเขาด้วย
ครับ
ว่ามันมีซ่อม ได้ครับ ห้าหมื่น
นี่น้องแพ็คคือถึงห้าหมื่นอ่ะเดี๋ยวพี่ขอ
ครับ ครับเพราะว่าเพราะว่าถ้าไปขายคือมันได้สี่หมื่นเก้า
ไม่ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ขอแยกไปก่อน
ครับแยกไปก่อนอ่ะ นี่ครับชุดนี้สองแสนสามหมื่นห้าพันบาทครับ ก็ใครมีพระเครื่องสวยๆนะครับ ยินดีรับเช่านะครับทุกสภาพครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับฝากติดตามทุกช่องทางนะครับเพจ Facebook แพ็คศาลาพระเครื่อง FC ช่อง YouTube แพ็คศาลาพระเครื่อง FC แล้วก็ช่อง TikTok แพ็คศาลาพระเครื่อง FC นะครับยินดีเช่าพระเครื่องนะครับจะเป็นสภาพสวยหรือจะเป็นสภาพหย่อนนะครับทุกสภาพเลยยินดีรับเช่าครับพระเครื่องยอดนิยมส่งมาขายได้ครับ ขอบพระคุณมากครับ